ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังครีมชีสนมข้นหวานกันนะคะ ไม่ต้องนวดนะคะ ขนมปังทำง่ายๆนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วแม่ขุนทองทำครีมชีสไว้แล้วนะคะ ค่ะ สูตรนี้ก็จะใช้ครีมชีสประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้นมอุ่นนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นมอุ่นนะคะ แม่ขุนทองก็ไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สี่สิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ขาวหรือแดงได้หมดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็คนให้น้ำตาลกับนมพอเข้ากันนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ยีสต์ไปสี่ช้อนชานะคะ ยีสต์ผสมลงไปนะคะ สี่ช้อนชา แล้วก็รอให้ยีสต์ทำงานนะคะ ขึ้น เดี๋ยวเรารอให้ขึ้นฟูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาผสมกับแป้งนะคะ พักไปก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันนะคะ ก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานี่นะคะ ทั่วๆไปยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ แม่ขุนทองใส่ในกล่องนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแรปนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ เกลือป่น คนให้เข้ากันนะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่นมข้นหวานนะคะ เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ นมข้นหวานใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปในแป้งเลย จะเสียงรถดังนิดนึงนะคะ บ้านอยู่ติดถนนเลยนะคะ ก็คนนะคะ คนแป้งนมข้นหวานแล้วก็เกลือนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองก็จะมาผสมเนยละลายนะคะ เนยละลายใช้ ห้าสิบ กรัมนะคะ ผสมกับไข่ไก่ หนึ่งฟองนะคะ ใช้ส้อมนะคะ ตีผสมให้เข้ากัน เทลงไปในส่วนผสมของแป้งเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ครีมชีสไปนะคะ ผสมกันให้ทั่วๆ เอาลงเป็นจุดๆไปนะคะครีมชีส ขนมปังสูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ มีนมข้นหวานนะคะ แล้วก็หลังจากเราอบเสร็จนะคะ เราก็จะมีเกรซนะคะ เป็นตัวตัวท็อปปิ้งพูดง่ายๆนะคะ เคลือบ ขนมปังอีกทีหนึ่งนะคะ โดยเป็นเอา เนยนะคะ ผสมกับนมข้นหวานอีกทีหนึ่งนะคะ ทาขนมปังหลังจากอบเสร็จไปนะคะ ใส่ครีมชีสให้ทั่วๆนะคะ ไหนๆเราทำแล้วเนาะ ผสมให้เข้ากันทั่วๆเลย ยีสต์ก็เริ่มฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะใส่ส่วนผสม นี่นะคะ เริ่มฟูแล้วนะคะ ใส่ส่วนผสมยีสต์ลงไปเลยนะคะ นมยีสต์แล้วก็น้ำตาลนะคะ มีส่วนผสม รวมกัน แป้งก็จะแฉะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งให้ขึ้นฟูอีกเท่านึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีกเท่านึงแล้วนะคะ
ค่ะแป้งก็ขึ้นฟูมาได้
เดี๋ยวเราเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมแบ่ง นะคะ แล้วก็ใส่พิมพ์ไว้นะคะ เดี๋ยวต้องพักแป้งอีกรอบนึงนะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่แป้งนะคะ ค่ะ ก็ใส่แป้งโรยตัวนี้ด้วยนะคะ เราจะได้ จับแป้งขึ้นมาได้ง่ายๆนะคะ แป้งก็จะแฉะนิดนึงนะคะ ติดมือนิดนึงนะคะเราก็ต้องใช้แป้งนวลช่วยนะคะแป้งนวลก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ที่เราทำขนมปังนั่นแหละค่ะ ก็ได้ขนมปังออกมาแล้ว รวบให้เป็นก้อนนะคะ ปังนะคะ ให้เป็นสองก้อนนะคะ เป็นสองก้อนแบบนี้นะคะ ทำเป็นสองก้อนไว้อย่างนี้นะคะ ใส่แป้งนะคะ แป้งเก็บไว้นะคะ แม่ขุนทองก็ เอาไม้คลึงนะคะ คลึงแป้งนะคะ ให้เป็นแผ่นนะคะ พอสมควรนะคะ แม่ขุนทองก็จะม้วน ค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนให้เป็นโลนะคะ นี้นะคะ ค่อยๆม้วนให้เป็นโลนะคะ ก็จับชนกันนะคะ ม้วนให้เป็นโล แล้วก็จับ นะคะ ตัวปลายมันนะคะ บีบให้ ติดกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ บีบให้ติดเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ ก็พับลง นะคะ แป้งนวลเราก็อย่าพยายามใช้เยอะมากเกินไปนะคะ นี้นะคะ ให้ อันนี้พิมพ์นะคะห้าคูณสิบนิ้วนะคะแม่ขุนทองก็พยายามวัดให้ ให้มันได้ตามพิมพ์นะคะอย่างนี้นะคะ เราก็จะตัดนะคะเป็น ท่อนๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ต้องไปคิดว่ามันจะสวยไม่สวยนะคะ ตัดเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งในพิมพ์อยู่แล้วนะคะ นะคะ จะตักตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ พักในพิมพ์นะคะจัดให้มันเรียบร้อยนะคะพิมพ์เราก็ทาเนยขาวไว้นะคะหรือน้ำมันพืชไว้นะคะ นี่นะคะ พยายามยัดขนมปังลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งเดี๋ยวขนมปังก็จะขึ้นฟูมาอีก นะคะจะเป็นลอนแบบนี้นะคะให้สวยงามนะคะ พักก้อนแป้ง เราก็จะพยายามม้วนนะคะค่อยๆม้วน ค่อยๆม้วน นะคะ ลากปิดทับตรงข้างล่างนะคะค่อยๆปิดปลายมันนะคะ เอามือบีบนะคะแป้งที่มันห่างกันนะคะให้บีบติดกันนะคะมันก็จะค่อยๆติดมือบ้างอะไรแล้วก็ แตะแป้งบ้างนะคะตาม เหมือนตัวหนอนเลย นะคะ ก็จะเอา พิมพ์มาไว้ใกล้ๆนะคะพิมพ์ทาเนยขาวไว้แล้วนะคะ มาไว้ใกล้ๆนะคะก็วัดดูนะคะ แล้วก็ตัด ลงไปเลยนะคะ สี่ ห้า ไม่ใช่ เก้านะคะแม่ขุนทองก็จะ ค่อยๆตัดตัวที่เราใส่ค่อยๆมันใส่ได้ทีเดียวไม่หมดนะคะ ก็แค่พยายามเบียดเบียดนะคะให้มันเข้าไปให้ได้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นฟูอีก นะคะให้ปล่อยให้ ปิดด้วยผ้านะคะ เราปิดด้วยผ้านะคะแล้วก็รอให้ขนมปังขึ้นฟู ค่ะเราพักแป้งอีกรอบนึงให้ขึ้นฟูแล้วนะคะหลังจากใส่พิมพ์นะคะ ฟูเต็มพิมพ์เลยนะคะ แม่ขุนทองก็จะมาทานมสดนะคะ ก่อนเข้าอบนะคะ วอร์มเตาที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ไว้นะคะ ทานมสดให้ชุ่มเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าอบ เดี๋ยวเราจะอบไป หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะคะ คอยดูสีมันแล้วกันนะคะ เตาอบแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ความร้อน องศาเท่ากันแต่ความร้อนยี่ห้อเตาอะไรแตกต่างกันนะคะ ก็ค่อยๆดูนะคะ คิดว่าทุกท่านก็ ทราบอยู่แล้วเนาะว่ายังไง ค่ะ เราทานนมสดแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันนะคะ พออบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราอบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ขุนทองให้ดูนะคะ เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเกรดกันนะคะ มาเคลือบหน้าขนมปังกันนะคะ แม่ขุนทองก็มีเนยนิ่มนะคะ เอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็เราจะใส่เนยนิ่ม เดี๋ยวเราผสมนมข้นหวานลงไปนะคะ เนยนิ่มนะคะ ผสมกับนมข้นหวานลงไปนะคะ แม่ขุนทองจะบอกสูตรใต้คลิปนะคะ อย่างละห้าสิบกรัมนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มนมข้นหวานไปนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวจะทาบนหน้าขนมปังนะคะ หน้าขนมปัง แม่ขุนทองจะเอาขนมปัง ออกจากพิมพ์นะคะ แล้วทาให้ดูนะคะ พิมพ์มันร้อนนะคะ นะคะ เราจะเคลือบหน้าขนมปังเลยนะคะ เคลือบทั้งๆที่ยังร้อนอยู่นะคะ เคลือบให้ชุ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอแห้งแล้วเราก็เคลือบอีกนะคะ หลายๆรอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูเนื้อขนมปังนะคะ นะคะแม่ขุนทองฉีกให้ดูเนื้อขนมปังเลยนะคะนี่นะคะ น่าทานไหมคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ